ยายอุ่นทำความดีและทุกคนมองเห็นยายอุ่นอยากทำบุญกับยายอุ่นเราต้องพักไว้ก่อนงานพักไว้ก่อนเรื่องโน้นเรื่องนี้เราทำบุญให้ยายอุ่นให้ดีที่สุดใครมาเราก็ต้อนรับเพราะว่าลุงก็เคยบอกว่าให้ต้อนรับทุกคนให้แบบดีลุงไม่ต้องสำคัญหรอกลุงบอกแต่ลุงก็มาร่วมงานเพราะว่ายายอุ่นเมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเพราะว่าฐานะลุงก็เป็นหลานเขยเป็นญาติ ทางตาซานแล้วก็เป็นป้าเขาจะเรียกว่าป้าบัตรป้าบัตรค่ะก็เลยมาในนามญาตินามพี่น้องพี่น้องเชื้อสายเดียวกันก็ให้มองแบบนี้ไม่มีว่าลุงบอกว่าไม่มีว่าใครสำคัญสำคัญหมดทุกคนค่ะตอนนี้เรามามองเราทำให้ยายอุ่นให้ยายอุ่นแบบหลับสบายไม่มีอะไรห่วงลูกหลานก็เหมือนกัน
เห็นมีรถจอดเต็มถนนแต่ยาวจนถึงเกือบถึง
เต็มหมดเลยนี่ล้นมาถึง
สายใช่สายบุญ
บ้านลุงพล
ทางนี้ก็ล้นไปถึงบ้านเลยนะคะ
ยายอุ่นเยอะยายอุ่นทำกับคน
ล้นไปถึงบ้าน แล้วทางนู้นก็ล้นไปถึงบ้านลุง
ตลอดเลย วัดนู้นวัดนี้ยายอุ่นก็ไปบ้านนู้นบ้านนี้ยายอุ่นก็ไปเมื่อตอนแกอันนี้อยู่
ยังแรงอยู่
ยังแข็งแรงอยู่แกก็ไปแต่ช่วงแกเฒ่าแกแก่เนี่ยแกก็ไม่ได้ค่อยไป
แกอุ่นแกเป็นคนดีพูดดีทำดีเข้าวัดตลอด
อะไรคะ
เห็นมี FC จากอเมริกาเมื่อเช้าไปมาด้วยบอก
กินเลยกินเลยกินเลย ใช่แล้วก็ FC มาจากต่างประเทศก็มีค่ะเมื่อเช้าจากอเมริกาก็มา
สวัสดี ค่ะ
ค่ะขอบคุณพอลลี่
ถึงแม้ไม่ได้มาเขาก็ร่วมมา
แล้วก็ร่วมมาจากทั่วโลกเลยแหละเป็น FC ลุงป้าแล้วก็มาด้วยนี่แหละเพราะว่าก็เราในถ่ายเราถ่ายยูทูบเนาะเขาก็เห็นยายอุ่นยายอุ่นยายอุ่นก็เคยมาทำบุญกับยายอุ่น
สาธุด้วยค่ะ เป็น FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามแกก็อยาก
แล้วก็อันนี้ฝากส่วนตัวเนาะนะถึง
จะร่วมทำบุญด้วยแต่แกอยู่ต่างจังหวัดแกก็เลยโอนไม่ได้
ไอ้ป้าคนหนึ่งที่อยู่ที่เมืองนอกเนาะเบาๆได้ก็ดีนะป้าเนาะรู้สึกว่าป้าจะ
ใช่ เหมือนป้ามานั่งใช่เหมือนป้าจะมานั่งอยู่ในกกอกเลยเนาะในงานเลย
เล่นเยอะ ในงาน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วป้าก็ไม่ได้รู้อะไรจริงเท่าไหร่
ใช่ ใช่ไม่รู้จริงเท่าไหร่ใช่
พูดไปเรื่อยวันหนึ่งโอ้ไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปนะป้าเนาะเบาๆเด้อ
เนาะ เบาๆฝากป้าในต่างประเทศด้วยนะคะเราทำให้ยายอุ่นนะคะเราทำให้ดีที่สุดค่ะเนี่ยเหรอยายฝรั่งเศสเหรอโอ้ยเจ้าไม่ต้องรู้มากกกอกนะ
นั่นแหละอย่างนั้น
รู้ไม่จริง
เขาบอกรู้ไม่จริง
นั่งพูดมั่ว
นั่งพูดมั่วใช่
เอาคอนเทนต์ไปประกอบ
เยอะเกินเยอะเกิน
ใช่คนกกอกเขารัก
ว่าคนนู้นคนนี้แต่เข้าตัวเองหมดเลยนะ
ใช่
สิ่งที่แกว่าช่องนู้นช่องนี้คนนู้นคนนี้จริงๆแล้ว
เข้าตัวเองหมดเลย
ย้อนกลับไปหาตัวแกหมด
ฝากด้วยนะคะ
โอเคนะฮะ
ป้าต่างประเทศ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ
ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อายะ
มาป้าดา
จะสต็อปให้เราพูดด้วย
ตอบของผู้ด้วย
ค่ะ ตามที่สัญญาไว้นะคะ ค่ะ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะเอาคลิปของ แม่เดอ ซิกัวซะ ค่ะ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะเอาคลิปของอีย่าชีกับพวกในนาดงดอกที่ออกมานั่งสันแหลน ขอร้องเรียกร้องว่าอย่ามาดราม่าในกรณี งานของยายอุ่นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ตัวเองก็ทำดราม่าเพื่อคอนเทนต์นำทีมโดยไอเสือพาไปออกมานั่งพูดดราม่าอย่างนู้นอย่างนี้มึงไปแหกตาดูว่าไอเหี้ยตัวไหนเริ่มดราม่า ไอพวยค่ะ มางานยายอุ่นใครไม่ไหว้มันใครไม่มายิ้มให้มันใครไม่มานั่นนี่ให้มันไอ้เหี้ยนี่ออกไปนั่งพูดลุงวางอย่างนั้นแล้วก็เท้าความไปว่าเขาเลวเขาชั่วเขาไม่ดีอะไรยังไงเรื่องของหนูนาเท้าความไปว่าเขามีความผิดอะไรยังไง สารพัดที่จะไปเท้าความรุ่งเช้ามาอีเถิกแม่พวกมึงเนี่ยออกมานั่งพูดถึงเรื่องพี่ราวันเรื่องของพี่ราวันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าอีสาวปานหุบปากไม่หาคอนเทนต์อีเหี้ยนี่ก็คือถ่ายรูปลูกตัวเองในสภาพทุเรศทุเรศหาคอนเทนต์ยังไม่พอถ่ายรูปยายอุ่นแล้วก็ยังทุกอย่างเพชรทูล มันไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเขาถามเธอว่าเธอสะดวกใจไหมสะดวกไม่สะดวกเธอตอบไปแล้วก็จบแค่นั้น ต้องเอาไปโทรไปบอกอีเถิกว่านี่คนนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ความหมายมันคืออะไรคะอีเถิกก็เลยขึ้นไลฟ์ไม่ได้ว่าพี่ลาวันนะอย่างงู้นอย่างนี้แต่มึงออกมาแล้วข้างล่างด่าพี่ลาวันกันตึงพอพี่ลาวันเขาขึ้นโพสต์บ้างเขาพูดเหมือนกันว่าไม่ได้ว่าป้านะโอ้โหมึงไม่ได้ว่าป้ามึงเอ่ยถึงชื่อป้าทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ละไอ้ไม่ใช่ไอ้ไหลไอ้ขาหมูออกมาด่าพี่ลาวันไม่รู้กี่คลิปต่อคลิปหาแดกกัน วันนี้ออกมาฝากถึงป้าฝรั่งเศส ชื่อกูมึงฟังไว้นะไอ้กระจอกสองตัวทั้งอีแก่แล้วก็ไอ้ปัญญาโท ที่ฉันชื่อ ถ้าจะเรียกนามปากกาเรียกบุหลันบรรลศรีได้ค่ะ เรียกบุหลันได้ค่ะ เรียกเพนจันเพชรสุวรรณได้ค่ะเรียกเพนจันกองสตองก็ได้ คิดจะหาเรื่องกูเพื่อจะไปหาแดกมึงกล้าเอ่ยชื่อกูไหมกูเอารูปมึงมาออกไอ้เสือชื่อจริงมึงชื่ออะไรกูไม่รู้หรอกเพราะมึงเข้ามาในฐานะขี้ข้าของไอ้ผวยกูเลยไม่รู้ว่าตัวจริงของมึงชื่ออะไร อีย่าอาชิเนี่ยมึงเป็นย่าของเด็กที่ชื่ออาชิชื่อจริงอะไรกูไม่รู้ได้ยินเคยได้ยินเขาเรียกว่าป้าเอแต่ก่อนมึงเป็นเจ้ามือไฮโลให้เงินไอ้ผัวอีเถิกยืมแล้วก็ไปตามทวงแล้วไม่ได้เกียรติไอ้ผัวอีเถิก แต่พอไม่สามารถจะหาประโยชน์ได้จากฝั่งแม่น้องชมพู่ อีย่าที่แย่งผัวเพื่อนคนนี้กูพูดตรงๆอีย่าที่มึงแย่งผัวเพื่อนหรือเปล่าจริงไหมที่มึงขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซ้ำกับผัวของเพื่อน ที่เต่างอยรีสอร์ทเต่างอยเนี่ยแล้วเพื่อนตามไปแล้วมึงก็ บอกว่ามึงไม่ได้ไปซ้ำกับผัวเขา กูพูดตรงๆกูพูดชัดๆกูออกหน้ามึงเนี่ยมึงกล้าไหมกล้ากับกูไหม แต่มึงจะพูดถึงกูฝากถึงป้าฝรั่งเศสไม่ต้องฝากถึงพูดมาตรงๆอีดอก มึงกำลังกลัวใช่ไหมเพราะหลานมึงก็มีออ่างลูกมึงก็มีออ่างถ้ามึงกลัว บอกให้ลูกมึง แล้วก็ลูกสะใภ้มึงพาหลานไปไหว้สถูปน้องชมพู่ตั้งแต่ที่มึงทำมาหาแดกกับความตายของน้องชมพู่พวกมึงเคยไปไหว้เคยไปทำกุศลให้เขาไหม ถ้าไม่เคยทำซะ ถ้ามึงกลัวทำซะ ไอ้ประเภทที่ปากดีฝากถึงนู้นมึงอย่ามาฝากถึงพูดถึงชื่อกูตรงๆกูเอารูปหน้ามึงมาออกด้วยไอ้สันขวานระวังนะไอ้เสือพ่อแม่มึงก็สุขภาพไม่ดีอยู่จะเปรี้ยบุญแทนมึงแล้วมึงอย่ามานั่งร้องไห้ อียาชีก็เหมือนกัน ถ้าหลานมึงลูกมึงเปรี้ยบุญแทนมึงเนี่ยกูจะฮาเลยนะกูเตือนแล้วกูบอกแล้วถ้ามึงกลัว มึงควรจะหุบปากแล้วทำในสิ่งที่กูแนะนำ แต่ถ้าจะปากดีกับอียาน เอากันตรงๆค่ะ อย่ามาฝากถึง ป้าฝรั่งเศสอย่างนี้กูบอกแล้วกูคำไหนคำนั้น กูไม่แจ้งความกูไม่ฟ้องใคร แต่กูไม่รับปากนะ ว่าจะให้คนอื่น ฟ้องแทน แต่ปกติกูไม่อะไรใครหรอก ไอ้พวกกะเลวลากอย่างพวกมึงเนี่ยกูสมเพช กูรู้ว่ามึงต้องทำมาหาแดกจบปริญญาโทมาไม่มีปัญญาหาแดกต้องมาเป็นขี้ข้ารดน้ำต้นไม้ขัดบันไดใช้รูส้วมให้เขาหาเงินไป รักษาพ่อแม่กูเข้าใจอีย่าอาฮีก็เหมือนกัน หาเงินไปให้ลูกให้ลูกสะใภ้ให้หลานกูเข้าใจแต่มึงอย่าลืมนะว่าลูกมึงชื่อแอนออ่างหลานมึงชื่ออาชิออ่างถ้าเปรี้ยบุญไปตกที่ลูกสาวหรือหลานมึงอย่ามาร้องไห้อย่ามากราบขอโทษกูว่าถ้ารู้อย่างนี้ทำตามที่กูพูดซักก็สิ้นเรื่องถ้ามึงจะหาเรื่องอะไรกับกูเอาตรงๆเอาเต็มๆค่ะ มึงกล้าไหม มึงบอกว่ากูกล้าพูดเพราะกูไม่กลับมาเมืองไทยมันมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเรื่องฟ้องกูบอกเลยว่ามึงด่ากูตรงๆมึงจิกกูเอารูปกูไปลงกูไม่ว่าอะไรเลย เอาเลยค่ะถ้ามึงกล้าพอ มึงก็รู้ดีว่าดราม่ายายอุ่นใครเป็นคนสร้างไม่ใช่ไอ้พวยพ่อพวกมึงเหรอ ออกมานั่งบ่นคนนั้นคนนี้มางานอย่างนี้ไม่ใช่อีเถิกเหรอแล้วตอนนี้เป็นยังไงไอ้ขาหมูดูดคลิปพวกมึงทุกคลิป ออกไปเสี่ยม สารพัด ดูดคลิปไปแล้วบอกว่านี่ทำไมชาวบ้านเขาให้เกียรติลุงแต่ไม่ให้เกียรติอีดับแจ๊อีฐานดำ มึงรู้หรือเปล่า ว่าไอ้พวยเนี่ยตอนที่มาถึงทีมไอ้พวยเมียไอ้พวยนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ไอ้พวยนั่งอยู่ไหน ตามมานั่ง กระแซะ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 เข้ามาสิตามมานั่งในโต๊ะที่สาวิตรีนั่งอยู่กับใครกับแจ๊ดกับป้าถอนกับหลายๆคนพรรคพวกของเขามึงมานั่งทำไม มึงต้องการให้เขาสนใจมึงต้องการให้เขาพูดถึงเพื่อที่มึงจะได้ทำดราม่าแล้วก็หาแดกต่อไป ไอ้เสืออีย่าอาหิมึงไปถามพ่อมึงดู ว่าวันนี้ที่ไปบ้านกกอกไปงาน สุดท้ายส่ง ยายอุ่นเนี่ย ตอนที่สวดตอนที่อะไรกันก่อนสวดหลังสวดสวดแล้วเนี่ย ไอ้พวยนั่งอยู่ไหน ทำไมไม่ไปนั่งกับเมีย เหม็นกลิ่นคนตอแหลเหรอไอ้พวยบอกว่ามันไม่ชอบคนตอแหลแต่โอ้โหถ้ามึงไม่ชอบคนตอแหลมึงอยู่กับอีเถิกได้ยังไงอีเหี้ยนี่ตอแหลตั้งแต่หัวจนตีน อยู่กับคนในนาดงดอกได้ยังไงแต่ละตัวมีตัวไหนไม่ตอแหลบ้างกูถามหน่อย ทำไมมึงไม่ไปนั่งกับเมียมึงแต่พยายามจะมากระแสะน้องเมีย มึงไปถามพ่อมึงจริงหรือเปล่าอย่าให้กูต้องเอารูปออกมาฟาด ไปถามพ่อมึงว่าทำไมเมียกับพรรคพวกนั่งอยู่โต๊ะหนึ่ง ไอ้พวยถึงได้สแลนมานั่งอีกโต๊ะหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อจะก่อกวนเพื่อที่จะยั่วยุหรือเปล่าแต่ไม่มีใครเขาสนใจมึง กูแค่พูดให้พวกมึงสำเนียกว่า ใครที่ก่อดราม่า ไอ้พวยกับอีเถิกก่อดราม่ายังไม่พอให้ไอ้ขาหมูออกไปด่าทุกคนด่าพี่ลาวันด่ายายจำลองด่าชาวบ้านกกอกที่มาร่วมงานแล้วก็มากระทบกระเทียบ ทำไมเขาไม่ให้เกียรติมึงล่ะอีดำแจ้ทำไมเขาให้เกียรติแต่พ่อพวยของกูอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้เสือ ถ้ามึงมีไข่เป็นลูกผู้ชาย ตอบกูมาตรงๆไอ้สัตว์ จบปริญญาโทซะเปล่ากระจอกชิบหายระวังนะถ้าพ่อแม่มึงตายหงตายหาไปเป็นเปรี้ยบุญเนี่ยอย่ามานั่งร้องไห้ว่าอียานเตือนแล้วมึงไม่ฟังอียาชีเหมือนกันถ้าหลานมึงลูกมึงเป็นเหี้ยอะไรไปอย่าร้องไห้นะกูเตือนพวกมึงแล้ว